สวัสดีครับกลับมาต้อนรับทุกคนเข้าสู่ SQ Car วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในวงการยานยนต์ นั่นก็คือ Kia EV6 ปี 2025 รถ crossover พลังงานไฟฟ้าที่ผสมผสานดีไซน์อันล้ำสมัย เทคโนโลยีระดับสูงและสมรรถนะที่น่าทึ่งมาเริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ Kia EV6 ใหม่ปี 2025 ยังคงเอกลักษณ์ของความล้ำยุคด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและเน้นความแอโรไดนามิก ฝากระโปรงหน้าแบบลาดเอียงรับกับไฟหน้าแบบ LED ทรงเรียวยาวที่เชื่อมต่อด้วยแถบไฟ DRL ดูทันสมัยและเฉียบคมในทุกมุมมอง ด้านข้างของตัวรถเส้นสายดูเรียบเนียนแต่ทรงพลัง ล้ออลลอยลายใหม่ขนาด 19-21 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมลุคให้ดูแข็งแกร่งแต่ยังคงความพรีเมียม ท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายแบบ full LED ที่เชื่อมต่อทั้งสองฝั่งแบบเส้นเดียว ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากฝากระโปรงท้ายเปิดไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันแฮนด์ฟรีเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน เข้ามาภายในห้องโดยสาร Kia EV6 ปี 2025 บรรยากาศภายในได้รับการออกแบบให้หรูหราและล้ำยุคเช่นเดียวกับภายนอก แดชบอร์ดแบบโค้งมนหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง มาพร้อมหน้าจอแสดงผลคู่ขนาด 12.3 นิ้วที่รองรับการแสดงข้อมูลการขับขี่และหน้าจออินโฟเทนเมนต์อย่างครบถ้วน รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทางแบบเรียลไทม์พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบ 2 ก้านตกแต่งด้วยแถบสีเงินและโลโก้เกียร์ใหม่ที่ดูโดดเด่นเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง พร้อมระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่นเบาะทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พื้นที่ภายในถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดให้กว้างขวาง แม้จะเป็นรถทรงสปอร์ตแต่พื้นที่สำหรับผู้โดยสารตอนหลังยังคงนั่งสบาย รวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่รองรับการใช้งานประจำวันและการเดินทางไกลได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสารยิ่งขึ้น พร้อมระบบแสงไฟ ambient light ที่ปรับเปลี่ยนสีได้หลายระดับตามความชอบของผู้ขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Kia EV6 ปี 2025 ยังคงโดดเด่นด้วยขุมพลังไฟฟ้าล้วนที่มีให้เลือกหลายระดับ โดยรุ่นพื้นฐานจะมาพร้อมมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลัง ให้พละกำลังประมาณ 225 แรงม้า และแรงบิด 350 นิวตันเมตร สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในประมาณ 7.2 วินาที ในขณะที่รุ่น AWD ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบมอเตอร์คู่ ให้กำลังรวมสูงสุดถึง 320 แรงม้า แรงบิด 605 นิวตันเมตร และเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ใน 5.2 วินาที รุ่น GT Performance ซึ่งเป็นรุ่นสูงสุดจะมาพร้อมมอเตอร์คู่ที่ให้พละกำลังถึง 576 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง 740 นิวตันเมตร ทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง 3.5 วินาทีถือว่าอยู่ในระดับซูเปอร์คาร์นอกจากนี้ระบบช่วงล่างในรุ่น GT ยังถูกปรับแต่งมาเป็นพิเศษให้เหมาะกับการขับขี่ที่เร้าใจมากขึ้น พร้อมระบบเบรก Brembo และโหมดการขับขี่ GT Mode ที่ตอบสนองได้รวดเร็วทันใจ ด้านแบตเตอรี่ Kia EV6 ปี 2025 มาพร้อมแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนความจุ 77.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงรองรับการชาร์จแบบ DC Fast Charging ด้วยกำลังไฟสูงสุด 350 กิโลวัตต์สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาเพียง 18 นาทีและวิ่งได้ระยะทางสูงสุดถึงประมาณ 500 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน WLTP ขึ้นอยู่กับรุ่นและสภาพการขับขี่ ระบบความปลอดภัยใน Kia EV6 ก็จัดเต็มเช่นกันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยเลี้ยวอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบรีโมท Smart Parking Assist และระบบกล้องรอบคัน 360 องศาทำให้มั่นใจได้ในทุกการขับขี่ สำหรับราคาจำหน่าย Kia EV6 ปี 2025 ในตลาดโลกเริ่มต้นประมาณ 47,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 1.69 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้นส่วนรุ่น GT สูงสุดอาจแตะระดับประมาณ 62,000 ดอลลาร์ หรือเกือบ 2.2 ล้านบาท ทั้งนี้ราคาขึ้นอยู่กับภาษีและออปชั่นของแต่ละประเทศ ซึ่งหากเข้ามาทำตลาดในไทยคาดว่าจะเริ่มต้นไม่ต่ำกว่า 2 ล้านบาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน โดยรวมแล้ว Kia EV6 ปี 2025 คือหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือเดินทางไกลก็สามารถตอบสนองได้ดี และยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่กำลังมองหารถ EV ระดับพรีเมียมใน